สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองเสี่ยวพาเลาะเนาะมื้อนี้สองเสี่ยวพาเลาะก็สิมาในเมืองมาซื้อเครื่องนำบ่าวจีเซินเนาะตอนนี้ก็บ่าวจีก็ได้ ได้อันนำหน้าไปก่อนแล้วก็สองเสี่ยวก็ติดก้นไปนำหลัง
สวัสดีพี่น้อง
จักไปฮอดที่ใดแล้วบ่าวจีเซินก็
แม่น
ไปรอเบิ่งรอชมกันว่าบ่าวจีอั่นเพิ่นสิซื้อหยังหั้นนะ
แม่น
ตอนนี้ก็ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยแนวอยู่แนวกินผลไม้เราก็หลายสิ่งหลายอย่างมันคือย่างไวแท้น้อ นำก็บ่ทันอยู่แนวกินเราก็มีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย
อ๋อวันเสาร์วันอาทิตย์
เจ้าสิเอาหยังบ่าวจี
อืมเสียงก็มี
อืม
นี่อันเลือกยุ
แมงวันหลายเป็นสีมืดๆเพราะว่าตอนนี้ก็เวลาสี่โมงแล้ว <laughs> มันก็เลยมืดค่ำเลย
ตอนนี้ก็มาซื้อของนำบ่าวเจพี่น้องเพิ่นมาซื้อเครื่องเข้าร้านน้อยคอยใจเพิ่น
หาน้อยคอยหัก
เออ
อืม
ร้านน้อยคอยฮักของเพิ่น
อืม
เพิ่นก็มาซื้อเครื่อง
ลูกชิ้นหยังงัวดำบ่
สิ้นงัวดำบ่
งัวดำบ่
เมื่อยดอก
เอ้ามาบ่แม่นได้นี่
อืม
สีฟ้าได้นี่บ่ได้แม่นงัวดำได้นี่ เออ เจ้าอย่าเว้าไปที่เจ้าอย่ามาขี้ตัวผู้บริโภคเด้อ
เบิด
ตาตีบสมองมันยังโง่
เอาสิบบ่
นั่นแหละ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเจ้า เอาแล้ว
โอ้ยหลบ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 
คอยสิเชื่อ ไป คอยเจ้า
มีหยังแน่ลูกชิ้นแล้วก็โครงไก่เนาะ
นี่นี่เท่าไหร่
อีหยังหำตัวน่ะ
แสนสองห้า
เอาสอง
อีหยังหำ
จ้า
ขายแนวใดนี่นะ
เอาเงินมาแล้วก็เอานี่ไป
บ่แนวใดหั้นนะ
กันยังละแสนสองหา
บ่แบบอยากได้หลายหั้นนะ
มีตัวหน่อยก็มีตัวหน่อยก็มี
ชมน้อยขายแนวใด
เก้าแปด
เออเอาให้แหน่เด้อ
อิหยัง
แหนม
เออเหนียงหูปิ้งได้
เออ เออ นี่แล้ว เออเออเออนี่
เอาโมกี้
แม่น
อะไรนั่นเนี่ย
สิบแปด
สิบแปดพันสิบแปดบาท
ก็แปดพัน
เอาเว้าให้จบเด้อข่อยตีราคา
อยู่เมืองลาวใช้แต่เงินกีบ
สิบแปดบาทได้
เอาตกลงมันบ่คือกันบ่มันคือกันอยู่นี่นะเอามันคือสีคนละสีซะ
อ๋อ
อืมต้องใส่
โอ้โอ้
โอ้
ยคือบ่เปิดแต่เฮิงเนาะ
ยอดสว่าในโทษข้อยว่าเออมันค่ำแล้วมันบ่เห็นหุ่งเห็นเฮือนโอ้ยเปิดไฟเปิดไฟว่าแม่ค้าสวยปิ้งเลย
เฮ้ย
โอ้ย
อืม
ใช่แน่จะเนาะเนาะไปสั่ง
เอ้ยงามก็เฮางามอีหลีเนาะ
ไม่ขาดงาม
บ่คือเขาอะไรเขางามใส
บ่คือเฮาดอกเนาะงามใส
เป็นเงินเท่าไหร่
เลือดเนาะ
ไปส่งเลย
อันนี้คือ หมูปิ้ง เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ จ่ายให้เอื้อยเด้อฮัมเด้อ
บ่นั่นใดกัน
หัวใจขายเนี่ยใด
เอาเงินมา
เอาเงินมาแล้วก็เอาเงินไป
เออเอาโลนึง จ่ายให้เอื้อยเด้อฮัมเด้อ
เอาเงินมาแล้วก็เอาเงินไป
โอ้ย บ่าวจีซึน ขอบใจหลายๆเด้อฮัมเด้อ
เดี๋ยวเล่าไป
เจ้าแปดพันเด้อลูก
บอมึงใจมาโลก
ป๊อดเธอแมงอะไรคะเนี่ยทำไมบินบึงบึงอยู่
แม่
เกือบปึกละแสนนี่แล้ว
แถมไหม
อันใดก็
<laughs> แถมไหม
เจ้าจะได้ก็อยู่เลย จะขึ้นนะ แฟนแล้วล่ะ
โอ้ยบ่เห็นแถมไหม โอ้ยเถียงเถียง
แถมสองกำ
สองขีดสองขีด
คนละเจ้า หกสิบ
โทรศัพท์ไปจุ
พันกีบเด้อ
คือบ่เอาใบใหญ่ออกมาน่ะง่ายออกมาแล้วก็ใบใหญ่ๆน่ะ มันจะไปตองปรุงมันบ่ได้
บ่มี บ่แม่น
โล
ปฏิทิน
เออ
มันไม่มีอ่ะโอ้ย
ลืม
ปฏิปักซอง
ยังแสดงยังหาพันปะ
ปฏิปักซองจ้ะ มา
สองพันกีบ
โอ้ยลูก
มา
ว่ามันม่วนๆนี่เด้อบ่าวเจสัน
มาตัดแว่น
สองพันกี่
โอเค thank you
ตัดแว่นให้สั้นนี่แหละจ้า
สามแสน ใบมันยองมันแยกเอาเงาะแงะอยู่หัก
เป็นหยัง
ไหวมาเยาะมาแย่เอาย่องไอ้แย่ง
มัน มัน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 อยากได้ไหม
อะเลเข้ามาเด้อเลเข้ามาเด้อสดๆใหม่ๆ
นี่หยัง
ห้า ห้าห้า
สี่สิบกับบ่ อุ้ม ตัวนี้สี่
แปด
อ่าอ่าอ่าเลเข้ามาเลเข้ามา
กำลังอัดอยู่บักน้อย เออ
เลเข้ามาเด้อเลเข้ามาเด้อ
ของเขา ครบแล้ว
มึงเห็นมึงเห็นอะไร
อยากได้เท่าใดก็ขายสิบพันสามพันก็ว่าไปแม่ค้าวะ
ไอฟรีก็ได้คันย่องแล้วงาม
สู้เลย
อืมแถมน้ำพร้อมแม่ค้าใจดี
ได้ปะ
ครบเลย
ซื้อโลนึงก็แถมประมาณขีดหนึ่งนี่แหละ
ได้
<laughs> ซื้อหลายโลก็แถมหลายโลแล้วอะ ตอนนี้ก็มาซื้อผักบงต่อ
มดทงนะ
มันงามอยู่บ่ฮัมมาเท่าใดฮัมนี่นะ มาละห้าพันบ่
ไม่มี ไม่มีเลยเจ้าค่ะ
แต่ท่านเป็นทง
เงินบาทล่างเท่าไหร่
นี่แต่เงินดอน อย่าเอาหลายเท่าใดฮัมมันยังเหลืออยู่ ซื้อ
บ้านเนาะแม่นเงินบาทล่างเท่าไหร่
เงินบาท ถ้ามึงอย่าเอาหลายมันยังหลายอยู่อย่ามันนั่น
เอาหาเอาหาสิบพัน
เหลือง ฮะ
หาสิบพัน
ว่ามันหลายโพด
โอ้ยลาย
เราว่าบ่เอาหลายเด้อเรา
อันนี้คนต้องหาพันบ่
แพงเลยอิหยังกะมันขึ้นพี่น้องเอ้ยช่วงนี้โควิด สิ่งของอยากของกินก็ขึ้นนำมีเบิดหัวสิงของหัวสิงไคหมากลิ้นไหมมะเขือมะนาว
ฮะ หมื่นหนึ่ง หมื่นไหน
เออป้าทาว่าให้ซื้อหมักอื้อ
มาขึ้นอีกแล้วเจ็ดสิบห้าเลย
เอาขึ้นบ่กะหล่ำนะ
แปดพัน ข่อยไม่ได้เอาเพราะว่ามาทอยังมาหายเขาอยู่
เออตะกี้สี่สิบเนาะบัดนี้เพิ่นว่า
เอามา
ที่ที่มาเช็ดบางหันนำบริคืนนี้แล้ว
เท่าไรเงินบาทละสามสิบสี่บ่
ตะกี้น่ะตะกี้น่ะสี่สิบพันเนาะมาเอาว่างนี่คือขึ้นไวแท้
มันมีอารมณ์เพิ่นก็ขึ้นแล้ว
โอ้อารมณ์มาแฮง
เบิ้งขายโลแปดพัน
อืม
เอามาสบายฮัลโหล
เท่าไรก็เดี๋ยวนี้นะ
แปดพันโลหนึ่ง
บ่หมื่นนี่
อันเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าเนาะอืมมันขึ้นเลยข้าวสารข้าวเจ้ามีเกรดดีเกรดบ่ดีเป็นจั่งใดอีน้อย
เลยเห็นหุ่งก็ได้
ความรู้สึกตอนนี้เป็นจั่งใดความรู้สึกตอนนี้เป็นจั่งใด
อยากนอน
อยากนอน
ทอนเฮาสี่สิบห้าพันกีบ
สาวนุชวะ
คือเจ้าจังไปสี่เครื่องกันแล้วได้ก็ได้
อืม
แถมบ่นะ
ทอนเท่าไรก็
ทอนเฮาสี่สิบห้า
เราสิเฮ็ดหยังนี่นะบ่ควรเราว่ากูอันข้อยเข้าใจว่าเราสิแถม
นิสัยบ่ดี
ไปไปต่อไปต่อบ่แม่นไปซื้อเด้เออไปซื้ออยู่หักไปต่อสิมืดๆมัวๆอยู่พี่น้องเอ้ยมันก็ค่ำแล้วเวลาสี่โมงห้าโมงอืมเห็ดปวก
มีได้นั่งเฮ็ดผัว
เห็ดปวกพี่น้อง
โลเท่าไหร่
เอาไปใช้บัดนี้
ลดนะจอน
ว้าว
อย่าได้
น้ำมีอารมณ์น้ำมีอารมณ์
ไปนะ
ปล่อยก้นเจ้าได้ ที่ได้เข้ากล้องวันนี้แล้ว
มาลาปะตองมาลา ต้องกลับเรียบร้อยมาลาปะตอง
อีหยังก็
ปลาตองปลาตอง
ต้องว่านั่นน่ะ
โอ้ลาปะตอง
ลาพักต้องไปก็
ปั้นเท่าไหร่
แค่เหล
สองปั่นที่หาก็เอา
โอ
มามาเอามั้นอันนี้
สองพันเศร้าบ่ได้บ่
เอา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 
ไว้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 
เอาตามเนาะ
สามปั่นซาวบ่
โอ้ยอย่าเพิ่มในสิจับแล้วเขาก็ถามราคาซื่อ
บ่ได้ขอตาม
โอ้ยอย่าขายได้ดิ
ๆบ่แม่นบูดบ่จัก
โบเล็บที่บูเดียวกับผักยาดิ
ป่าย่างนี่นะ
เรียกกระดูกมึงกันเนาะ
เลยป่าย่างสานี่นะ
อันนี้ป้าคอข้าวต้มมันได้ป้าคอว่าสวย ไปนะ
เอ้า ปลาข้อหัวยังก็เอ้ย
หัวสวย
สวย
เออหัวสวดคือว่า
ตาบอดหูบ่ดีอีกเนาะ
อ้าวนี่หัวมันบ่สวยดิ แต่ว่าอันนี้ป้าขอนั่งเอา
นี่ นี่นี่นี่หัวสวดนี่
หัวสวยหัวสวย
ป้า
ค่ามัน
เออ
วู
โอ้สวยก็แซ่บก็เลยนะเอ้ยแซ่บคือกระปะกอ
้
เอาหมอนี่นะนี่นะ
นี่เฮานี่แหละ
เออนั่นแหละจะมาตักอันแต่ละตัว
ปลาคอผู้ชายเด้อปลาคอหัวสวยนั่น
อันนี้ป้าคอผู้ชาย
บ่
เออ
มันบอกกัดบ่
เออแม่นความลาว
บ่กัดดอก
มึงก็เอาเนื้อตักตักโอเจ
ปลาข้อผู้ชายแล้ววะ
โอ้ยซิงมา
เว้ยตาซิ่งมาให้ระเบิดแน่
มันเทิงอยู่บ่
เชิงมาจ้าเชิงอยู่บ่ เชิงบ่จักว่าซั่นแม่ค้าก็ได้
โอ้ยจะเล่นใส่ห้าวลายเหอะเนาะ
จะแม่นว่าอยากเบิ่งเด้เนาะบ่าวเจเซิน
นี่กล้วยมาทางนี้ก็ได้เอามาพิมพ์จะได้ส่งมา
กลายไปแล้วนี่กลายไปแล้ว
เออกายก็ติดกายก็ได้
นี่เอามาพี่ก็ได้นี่นะนี่ ลงมาพี่ทางนะเออ
เอาไปแล้วไปแล้วป่านั่นน่ะไปแล้ว ลอยแล้วลอยแล้ว
อ่าสิ่งมันนัก
คอมเมนต์ชิ่งมัน
สิ่งมันก็แข็งอยู่แล้ว
มันแข็งอยู่แล้ว
แม่น
นี่ก็บ่ขาว
โอ้ติดก่อนทอดยังสิตักเอาไว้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 อยู่
แม่น เอาแล้วสิตื้มเด้
ก็มันบ่ทันได้เต็มโล
อู้
คันคันมันใส่เกิดคันคันคัน
กูสิเอาจน ก็เราเป็นแม่ค้ามันก็เราก็ฮู้แล้วติดโลซำโลซำใด
บอกคัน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  เอากูแน่
กูอยากตักมันเบิด เอาปากมา ตักเขาเป็นเบิดป่า
คันใส่เกิดแล้วผัดว่าเอาแถมอันเอาเลยเนาะเอาเลยเนาะ
เอาเลยซะเนาะบ่แล้วสิแถมแล้วสิแถม
ก็หูทัน
น่ะเดี๋ยวเอาเลยเนาะนี่เนาะ
น่ะนี่ว่าอะไรเนาะ อะไรเนาะนี่เนาะแถม
แถม
กระแถมอันนี้
โอ้ยแถมแล้วแม่ค้าใจดีดีแล้วก็สวยพร้อม
แถมแถมแถม ก็นั่นนั่นแต่ว่าเว้ย
แม่น
เท่าไหร่นะจักปั้นนะสิบห้านะ
เอาสามพันเอาสามพัน
สามพันสามพันอีกพวกน้อย
โอ้ เมื่อกี้นี่เท่าไหร่สิบห้าสิบห้าอย่ามาว่าเอาได้
เอาสองปันสิบห้า
เดี๋ยวจะขายปั่นเท่าไหร่
สามปันเกาจะวันได้กระทึกเลย
ปั่น้สิบห้าสามปั่นเช้า จะขายปั่นอะไร
เออ
บอย
สองปันสิบห้าเอาสี่ปันกับสามสิบ
บ่ปั่นหนึ่งนะเท่าไหร่เดี๋ยวนี้เขาจะพูดปั่นหนึ่งเออ
เอาสิบพัน
สองปั้นละสิบห้าสามปั้นละซาว
สามปันกับเก้า
บ้านใครวะ
บ้านใครวะ พ่อหมอคือสามสี่ปัน
บ้านไปว่า
ยังอีกห้าพันให้
สามสิบ
เทียงเก่งแต่ละวะ
เราพอ
เอาสามสิบพันเอาสี่ปันเนาะ
บ่บ่บ่มีบ่มี จบ ข้าวบาทจบข้าวไป
มัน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 
ป้า คือซีเมนต์แต่ว่าบริขายแห้ง
โอ้ยอยากมาตอนค่ำ
ไปไง
ค่าของน้ำก็ไปจุ๊บครับ
บักอื้อบักอื้อได้แค่บักอื้อไปไป จับ บริเที่ยวมา
เออ เอาใส่ไปในเลย
สี่สิบบาท
เท่าไหร่เนี่ย
แปด
นี่
ห้าพันกีบเลย
เอา อันนี้กล่องหนึ่ง
เด้นี่ก็ยังอันเดียวเอาซะห้าพันนี่
ใส่
ขนมปังตัวนี้ เออ
มันเป็นอะไรมันมีใส่บ่เนี่ย
เออมีมีขายแปดพันได้บริรุษ
มัน
ยังอันเดียวนี่
ใส่อีหยังเนี่ย
อะไร ฮะใส่เผือกเหรอ
ใส่เผือกบ่
เออเอาใส่กันก็ได้ขายแปดยังอันเดียวนี่แซ่บ
แม่นบ่
อันโดนัทอันหนึ่งเนาะ
บ่ก็สิซื้อไปให้น้องข่อย
ละร้อยบาท ยังอันเดียวขายซ้ำ
เป็นอันนี้เดี๋ยววะเนาะ ซื้อนะมันอยู่ตลอดเลยเนาะเจ้าก็ได้
งามได้เออไม่ขายแปดนะรุ่นมันน่ะ เจ็ดพันยังอันเดียว
ขอบใจจ้า
เป็นอย่างน้องน้องเธอโตแท้ บ่เว้าเลยวะ
ว่าอะไร
ปากคอ
โอ้ยไม่ปลอมหรอก
ไปลอยไปลอย จะลอยละท่อนเกินบ่เอาได้ เออ บ่เอาทอนมา
สามสิบเท่าไหร่ สามสิบกับทอนมาอีกเขาจะทอนที่สี่เขาสี่พัน
ขอบคุณค่ะ
เด้อมึงอื้อนี่ เออบักอื้อบักอื้อเอาเงินแล้วเอาเงินทอนแล้วเอาบักอื้อบ่โอ้กู อาหารสด เมื่อไรบ่นี่
มาแล้ว
ทอนแล้วบ่
พอแล้ว บ้านสาวน้อยขึ้นไหม
อืมตะเปาะตะแปะ
โอ้โอ้เอ๊ะเอ๊ะ
เออ
มาได้แล้ว
จักเด้ได้ยินแต่แก๊ดแก๊ด
จังหวะเราด่าเขาบ่เนี่ย
จังหวะ
เด็กน้อย เด็กน้อยจ้ะ
อืม
สะดวกสะล้นเนี่ย
ว่าเราปล่อยว่า
ถามหัวอาหารนี่สิไปซื้ออยู่ไส
ว่าอาหารไทย
หัวอาหารนั่นราคาแล้วว่าอยากให้เราอยากเอาไปใช้ตุ้มกุ้ง
หัวหารปลาหัวหารปลา
จะหัวอาหารอีหยังก็รอดนะ
หัวหารปลาดุก
เออหัวอาหารป่า เอาเม็ดใหญ่ๆเด้อเราอะ
ว่าอะไรนี่ยังมาซื้อ
อ่ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็
โอเคบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้อง
ขอเก็บอืม
เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงซ้ำนี
เฮากะ เฮากะ เฮากะได้ซื้อเครื่องซื้อของก็หลายแล้ว
้
ก็ขอกล่าวคำว่าสบายด
สบายดีี
สวัสดีพี่น้อง
ฝากกดติดตามช่องซองเสี่ยวพาเลาะนี่เด้อพี่น้องค่ะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆบ๊ายบาย
เนาะ